เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านทำเลดีราคาย่อมเยาท่านผู้ชมเลยเรียกเสียเรียกอยู่ครับและหลังนี้พื้นที่กว้างมากเลยครับกว้างตามรูปนี่เลย พื้นที่เยอะนะครับทำประโยชน์ได้เยอะทำสวนปลูกต้นไม้ทำสนามหญ้าปลูกบ้านได้อีกหลายหลังเลยทีเดียวด้านหน้าติดถนนครับถนนในหมู่บ้านในแหล่งชุมชนนะครับเป็นประตูใหญ่ทำเป็นร้านค้าร้านขายของได้เลยครับอยู่อาศัยก็เหมาะเดินทางสะดวกพื้นที่ก็กว้างทำบ้านไร่บ้านสวนได้สบาย แล้วยังติดถนนถึงสองด้านเลยครับติดถนนถึงสองด้านเลย หกแสน บาทเท่านั้นเองบ้านพร้อมที่ดิน สามงาน สี่สิบ ตารางวาถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ ตัวบ้านยังสวยสภาพดี สองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ พื้นที่ด้านหน้ามีห้องโถงครับทำไว้ขายของ ห้องโถงด้านหน้าทำไว้ขายของครับต่อเติมด้านข้างให้ด้วยพื้นที่เหลือเยอะครับ แปลงนี้อยู่ อำเภอเมืองจังหวัดอุดรท่านใดสนใจกำลังมองหาที่หาบ้านโซนนี้ก็ไปดูสถานที่จริงกันก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะดูที่ดูบ้านก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่เขาเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับสวัสดีครับ